เราทุกคนต่างก็เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันทั้งสิ้น ทั้งผู้ที่มีรถ ไม่มีรถ หรือผู้ที่เดินเท้า เมื่อทุกคนต่างก็มีส่วนร่วมในการใช้ท้องถนนร่วมกัน การมีน้ำใจต่อกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างสรรค์ให้ท้องถนนเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข น้ำใจบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เป็นสิ่งดีๆที่สร้างความประทับใจรายวันในยามที่เราต้องฟันฝ่าอากาศร้อนๆ รถติดๆ เพื่อเดินทางไปยังที่หมายต่างๆในแต่ละวัน การปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นหน้าที่ของผู้ใช้รถใช้ถนนที่พึงปฏิบัติอยู่แล้ว นอกจากจะสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัย ยังแสดงออกถึงจิตสำนึกที่ดีในการเอื้อเฟื้อแบ่งปันน้ำใจของคนในสังคมอีกด้วย ขสมก.ส่งเสริมคนดีมีน้ำใจ อยากให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ดีงาม มีแต่การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ยิ่งในยามที่ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาเศรษฐกิจราคาน้ำมันแพงอย่างทุกวันนี้ ขสมก.ขอเชิญชวนประชาชน หันมาใช้บริการรถโดยสารประจำทางเพื่อช่วยชาติประหยัดพลังงาน สะดวกสบายไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถ ทั้งยังมีสถานีจอดรถประจำทาง เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร รถไฟฟ้าใต้ดิน และเรือ ทำให้ย่นระยะเวลาการเดินทางของประชาชนให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องกลัวหลง หรือขึ้นรถผิดสาย เพียงโทรเข้าไปสอบถามเส้นทางที่ศูนย์บริการประชาชน โทร หนึ่งแปดสี่ เจ้าหน้าที่ปลายสายพร้อมจะให้คำแนะนำตลอดเวลาทีเดียวค่ะ เพราะบริการที่ดีคือหน้าที่ของเรา องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ พร้อมรับส่งประชาชนไปยังจุดหมายปลายทางอย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และประทับใจค่ะ